สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะคะ เจอใบเตยนะ ในไลฟ์สดนี้นะคะ ต้องบอกว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ใบเตยก็ทำลงบ่อยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยนะคะ เรามาเปิดไพ่เช็คกันสดๆเนาะ ในไลฟ์นะคะ ใครเลื่อนผ่านไปผ่านมาก็มารับคำทำนายดีๆได้นะคะ เดี๋ยวตั้งหัวข้อในนี้ก่อน ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ มาพูดคุยกันได้เลย มา โอเค สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สัญญาณชัดไหม เสียงชัดหรือเปล่า ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ฝากพิมพ์ 999 ให้หน่อยนะคะ ถ้าเสียงชัดภาพชัดนะคะ แสงไฟอาจจะ บางเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าเริ่มแบบพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะคะอ่ะเรามาเช็คกัน ใครที่เข้ามาแล้วก็มารับ พลังงานดีๆด้วยกันได้นะคะ เรามาดู3ใบก่อนนะคะ ว่าเราจะมีโชค มีสัญญาณอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่า ได้2ดาบกับราชินีถือไม้เท้าแล้วก็9ไม้เท้า ต้องบอกว่า คุณเองเนี่ยนะคะ กำลังจะมี โอกาสเข้ามาเนาะ มีโอกาสเข้ามานะคะ เป็นโอกาสที่ จะทำให้คุณหลุดพ้นจากอุปสรรคเพราะ9ไม้มันคืออุปสรรค2ดาบมันคือความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์ 999 ให้หน่อยนะคะ เสียงชัดไหมภาพชัดหรือเปล่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ มาเจอกันวันนี้ยามเย็นนะ ส่งพลังงานดีๆ เราจะมีโชคใหญ่หล่นทับหรือเปล่า อันดับแรกเลยพลังงานตอนนี้ใบเตยมองว่าหลายท่านเนี่ยเจออุปสรรคเจอปัญหา เจอความกดดัน เจอความเครียดอะไรหลายอย่างเข้ามานะคะ ทีนี้เราจะมีโชคไหม ถ้าเรามีอุปสรรคอยู่ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป โอ้1ดาบนะคะ ผ่านไปได้แน่นอน1ดาบกับ6ไม้เท้าแล้วก็ The World นะคะ ผ่านไปอย่างเขาเรียกอะไรงดงามและสำเร็จนี่ไพ่ดีมาก นะคะ ใครที่เปิดมาเจอ3ใบนี้พอดีพลังงานดีมากนะคะ มีความสมหวัง มีความสำเร็จ มีความสบายใจ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีโชคดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็คุณเองนะคะกำลังจะเขาเรียกอะไรได้ป่าวประกาศนะคะ ในสิ่งที่เราทำนะคะ เป็นจ็อบ เป็นงาน เป็นโชค เป็นโอกาสเสริมต่างๆนะคะ คุณก็กำลังจะอยู่ในจุดที่มันไปถึงเส้นชัย มีความสมหวัง มีชัยชนะ มีความชัดเจน มีพลังงานของ ข่าวดีนะคะ ข่าวดีชัยชนะ อุปสรรคปัญหาในชีวิตเนี่ยลดลงนะคะ อุปสรรคปัญหาในชีวิตลดลง ผ่านพ้นเรื่องไม่ดีนะ ผ่านพ้นเรื่องไม่ดี ผ่านพ้นเรื่องที่ทำให้เราเสียใจทุกข์ใจเศร้าใจกังวลใจ พี่สอสอดาวสตาร์ใช่ไหมยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะ ใครที่เปิดมาเจอ ช่วงเนี้ยนะคะ ได้ไพ่ The World 6ไม้เท้า1ดาบ อันนี้คือไพ่ที่ดีมากเลยนะ The World เนี่ยก็รองลงมาจาก The Sun นะคะ รองลงมาจาก The Sun ก็คือดีเลิศ ดีเลิศดีงามนะคะ ดูอีกสัก 2-3 ใบซิเพื่อเช็คพลังงานของเรา Chariot 8ดาบและราชินีถ้วย ถ้ามันมีเรื่องที่เราแบบว่ามันติดอยู่ในใจ ติดอยู่ในความรู้สึกเราไม่สบายกายไม่สบายใจมีความเครียดมีความกดดันจิตตกนะคะตรงนี้คุณก็จะหลุดพ้นโชคที่มันเข้ามามันอาจจะไม่ได้เป็นเงินก้อนไม่ได้เป็นลาภลอยอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ อุปสรรคหรือปัญหาที่เราเจอเนี่ยนะคะมันเหมือนเรากำลังจะผ่านพ้นตรงนี้ไป มันจะมีโอกาสใหญ่เข้ามามีโชคใหญ่เข้ามามีความสำเร็จเข้ามามีความสมหวังเข้ามานะคะมีโชคดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลใจเลยถ้าตอนนี้ คุณรู้สึกแย่คุณรู้สึกเฟลคุณรู้สึกไม่ดีอยู่นะคะตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอทุกๆเหตุการณ์ที่เราเจอสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอันนี้ก็คือพลังงานที่มันขึ้นมาในนี้นะคะเดี๋ยวแม่หมอจะลงไลน์แล้วแหละมาแป๊บเดียวนะ 7ถ้วยแล้วก็คิงดาบคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะอะไรที่มันเป็น ความแบบว่าสับสนความสงสัยนะคะคุณกำลังจะหลุดพ้นจากตรงนี้นะเพราะฉะนั้นโชคหรือบุญหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามามันมีอยู่แล้วแหละขอแค่คุณเปิดใจรับไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะคุณก็จะได้รับสัญญาณแห่งโชคอย่างแน่นอนก็ใครที่อยากจะดูดวงนะคะตอนนี้แม่หมอเปิดอยู่นะคะเป็นโปรตามกำลังทรัพย์เปิดจนถึงสิ้นปีนี้นะคะก่อนสิ้นปีก็มีเปิดดูดวงตามกำลังทรัพย์ให้ใครที่สนใจก็จองคิวเข้ามาได้เลยนะคะเปิดอยู่จนถึงสิ้นปีนะรีบจองมานะใครที่อยากดูดวงก็ทักหาเลยดูดวงตามกำลังทรัพย์ค่ะแม่หมอประมาณนั้นทักหาได้เลยนะคะใบเตยพร้อมที่จะโอบกอดคุณพร้อมที่จะ support คุณขอให้คุณทักหามาได้เลยนะแล้ววันนี้เดี๋ยวขอบทสรุปให้เรานิดนึง บทสรุปของเรานะคะโอ้โห10 ดาบแรงมากเรื่องไม่ดีกำลังจะจบนะคะความ คลุมเครือ อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยมันกำลังจะจบลงแล้วนะคะขอให้คุณเนี่ย มั่นใจในตัวเองไว้เลยนะคะโอกาสดีๆโชคใหญ่โอกาสใหม่กำลังจะเข้ามานะคะวันนี้แม่หมอก็ ลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณก็มาพูดคุยกันนะคะ มาพูดคุยกัน เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ ใครจะดูดวงรีบจองคิวมานะคะ ส่วนใครที่อยากจะจุดเทียนเสริมดวงก็ทักหาได้เช่นกันนะคะ หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณฝากติดตาม Pick a Card ฉบับเต็มนะคะ ในช่องบ้านแดงด้วยนะคะ จะลงหัวข้อตัวคุณในเวอร์ชั่นที่โคตรปังในปี 2026 ก็ไปติดตามกันได้นะคะ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ลงไลฟ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย